Hello, welcome to Living the Dream Channel by พี่โนรานะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับน้องๆที่ฝันอยากจะเป็นแอร์หรือสจ๊วตหรือทำงานสายการบินในฝันแล้วก็มีเป้าหมายในบริษัท International ต่างๆ ตอนนี้ทางสถาบันได้เปิดขึ้นแล้วนะคะกับ Batch ที่ 11 ซึ่งใน Batch ที่ 11 เนี่ยน้องๆจะได้เรียนคอร์ส TOEIC รับประกัน 500 คะแนนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 เนี่ยจะเป็น English Communication for Workplace 30 ชั่วโมง น้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการสัมภาษณ์การวางตัวในที่ทำงาน แล้วก็ภาษาที่เราใช้ในการสัมภาษณ์งานในทุกบริษัท รวมถึงคำถามเด็ดๆ ที่น้องๆจะได้ฝึกกับทางสถาบัน ในส่วนที่ 3 ขาดไม่ได้เลยเรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง personality development นะคะว่าเวลาเราจะไปสัมภาษณ์งาน ไม่ว่าจะเป็นสายการบินอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เราต้องรู้วิธีการนั่งการยืนการเดิน หรือว่าการที่เราจะ present yourself ยังไงให้ดูน่าสนใจมากที่สุด ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่อง first impression เป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆนะคะน้องๆ 3 คอร์สนี้จะช่วยต่อยอดอนาคตให้กับน้องๆ ที่มีฝันอยากจะไปบริษัทอินเตอร์หรือสายการบินใหญ่ๆ บนโลกนี้นะคะ พี่เชื่อว่าทางสถาบันแล้วก็ทีมงานเนี่ยพร้อมที่จะดูแลน้องๆ แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆ ให้ไปถึงฝันได้ ยังไงเราพบกันนะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ